ตัดวิดีโอไว้ให้ เพื่อนสมาชิกแล้วก็ ลูกค้าได้ดูไปเลยครับ wattgate ตัว 381 รุ่นเก่า รุ่นใหม่ก็เป็นนะ คือตัวน็อต ที่อยู่ด้านข้างเนี่ย เวลาขันเข้าไปเนี่ย เราต้องใช้ความเบามือนะเพราะถ้าเกิดว่า เราขันแรงเนี่ยมันอาจจะหวานได้ แล้วพอเวลามันหวานแล้วเนี่ยมันก็จะขันเข้าก็ไม่ได้จะคลายก็ไม่ได้ แต่ยางตัวนี้ปกติสมบูรณ์ดีครับขันเข้าได้ขันคลายได้ปกติดี แต่ว่าเป็นข้อตักเตือนหรือเป็นข้อคิดเห็นไปเลยว่าถ้ามี wattgate เนี่ยเวลาขันน็อตยึดสายเนี่ยต้องเบาๆมือค่อยๆขันขันแบบหนึบๆแน่นๆนะครับอย่าไปรีบอย่าไปแบบหมุนให้มันฟรีๆเข้าไปเลยเนี่ย โอกาสที่ wattgate ของท่านจะเสีย มีสูงมากผมเจอหลายตัวแล้วนะ ที่คนขันเข้าไปแล้วรีบขันเนี่ยทำให้มันเสียเนี่ย เยอะเพราะฉะนั้น เวลาท่านได้ของไปเนี่ยค่อยๆทำ ค่อยๆขันค่อยๆใส่ ขันแน่นๆหนึบๆช้าๆครับจนมันยึดกันสนิท ถึงจะดีที่สุดนะ แต่ตัวนี้สมบูรณ์ดีไม่เป็นไรฮะเรามาให้ดูว่า เวลาขันมันต้อง แนะนำกันว่ายังไง จะได้ไม่พลาดกันครับ